สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ สืบเนื่องมาจากต้นนี้ครับ พอดีว่าเมื่อวานนี้มันเป็นวันลอยกระทงนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นนะคือต้นนี้ผมได้ทำการเปิดหน้าดินดูเช็ครากนะครับ แล้วเพียงแต่ว่าผมก็ไม่ได้กบแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนมันตก แล้วเป็นไงครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดินที่ผมปลูกไปเนี่ยครับ มันกระเด็นขึ้นมาเหมือนแบบ โอ้ เขอะเลยครับเนี่ยเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเด็กเล่นขี้โคลนเห็นไหมเนี่ยขี้โคลนมันกระเด็นขึ้นมาเต็มต้นไม้เลยนะครับเนี่ย ซึ่งมันก็เลยมาเป็นที่มาว่าวันนี้หัวข้อที่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือการคลุมหน้าดินด้วยมะพร้าวสับนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับพอดีว่าก่อนหน้านี้ผมได้เอามะพร้าวสับมันออกไปครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำการเช็ครากนะครับอืมซึ่งต้นนี้ถ้าถามผมรากมันก็โอเคนะครับ เพียงแต่ว่า พอผมเจอต้นนี้ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ผลนี้เต็มต้นเลยไหมครับเนี่ย คือพูดง่ายๆครับ มันไม่มีมะพร้าวสับ ป้องกันหน้าดินนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของมะพร้าวสับนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วประโยชน์ของมะพร้าวสับนี้มันมีเยอะมากเลยนะครับ อันดับแรกอันดับแรกแน่ๆก็คือหนึ่งป้องกันหน้าดินนะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันกระเด็นมาชนต้นไม้เหมือนที่ตามตัวอย่างนี้นะครับ และสองนะครับ ก็คือมันสามารถกักเก็บความชื้นได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยมะพร้าวเนี่ยยิ่งช่วงนี้เป็นแบบถ้าถ้าแบบเพื่อนๆปลูกต้นไม้นะครับ ช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยครับ อากาศเรามันค่อนข้างแรงนะครับ ผมว่ามะพร้าวสับเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันกักเก็บความชื้นนะครับ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ น้ำที่มันส่วนหนึ่งที่มันไหลลงผ่านก้นกระถางนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ยังเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันก็ยังอยู่ในมะพร้าวสับนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันก็ยังสามารถกักเก็บความชื้นให้ต้นไม้ได้ด้วยนะครับ ในช่วงหน้าหนาวและช่วงหน้าร้อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีทริคและก็เคล็ดลับอีกนิดนึงมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่ผมพูดไปเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าใครสะดวกทำหรือไม่สะดวกทำนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับ เพียงว่าผมว่าบางอย่างอะไรที่มันพอผมได้ยินมาแล้วเออเหมือนแบบมันมีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นข้อมูลเป็นเชิงวิชาการเนี่ย เพราะว่าสิ่งนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาเราใช้มะพร้าวสับนะครับ เพียงแต่ว่าในมะพร้าวสับเนี่ยมันก็จะมีกรดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้กรดตัวนี้เราเรียกว่าเป็นกรดแทนิกนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะครับไอ้กรดคำว่ากรดแทนิกเนี่ยแค่คำว่ากรดมันก็บอกแล้ว มันจะมีความเค็มของของอยู่ของความเค็มของของของความเป็นกรดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในเชิงวิชาการเขาก็บอกแล้วเนี่ยครับ เวลาเราเลี้ยงต้นไม้ไปเนี่ยบางทีไอ้กรดแทนิกตัวเนี้ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันจะไปเคลือบที่รากเนี่ยทำให้ต้นไม้มันหยุดการเจริญเติบโตได้ด้วยนะครับ บางทีถึงมีพวกนักวิชาการอะไรเขาออกมาหรือแบบพวกนัก คนทำต้นไม้บางท่านนะเขาก็ออกมาพูดว่าเหมือนแบบเออเวลาเราจะใช้มะพร้าวสับนะครับ ก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากจะไปล้างสารแทนิกอันนี้มันออกให้หมดนะครับ ซึ่งวิธีการล้างก็ง่ายๆครับ อย่าง อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนนั้นที่ผมทำไตเติ้ลเข้ารายการนะครับนะผมก็ไปทำเขาเรียกว่าก็ไปแช่น้ำนะครับ แช่หนึ่งวันสองวันสามวัน อันนี้แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมแช่แค่คืนเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่ผมจะมาพูดนะครับ ผมก็เห็นบางส่วน จริง ๆ แล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเรื่องดราม่ามากนะครับ เพราะว่าอะไรนะผมก็มันก็จะเห็นเหมือนแบบความเห็นของทั้งสองฝั่งนะครับ คืออีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าแช่มะพร้าวสับสีดี เพราะว่ามันมีกรดแทนิกเนี่ยครับทำให้ไม้มันเจริญเติบโต ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองว่าของเขาเป็นสวนเนี้ยต้นไม้เขามีเป็นร้อยๆเป็นพันๆต้นเนี่ยครับ ถ้าจะมานั่งแช่มะพร้าวสับเนี่ย คงไม่ต้องไปทำอะไรกินนะครับ <laughs> ซึ่งผมว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับ ซึ่งคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆดูผมว่ามันก็อยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะใช้ยังไง แต่ถ้าถามผมนะครับ ถ้าแบบถ้าทำได้ผมก็ทำแต่ถ้าผมวันไหนผมวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งผมก็ไม่ทำต้นไม้มันก็เจริญเติบโตได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ แม้จิ้งจกมันร้องทักคนก็ยังเชื่อนะครับ แต่อันเนี้ยมันมีเหมือนแบบคนที่เขาเคยทำมาก่อนหรือพวกนักวิชาการ หรือมันเป็นบทความที่เหมือนแบบ ที่มาเผยแพร่นะครับ ผมว่าสิ่งดีๆพวกนี้ถ้าถามผมผมว่ามันไม่เสียหลายทำได้ก็ทำไปนะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าแบบเวลาเรามีต้นไม้เยอะๆเนี่ย คือไม่ทำก็ได้ครับเพราะว่าต้นไม้มันก็เจริญเติบโตปกติผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้เห็นไหมครับผมก็เอามาเป็นตัวอย่างว่าเหมือนแบบถึงแม้ว่าเราจะคลุมด้วยมะพร้าวสับเนี่ย มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเออต้นไม้มันก็เจริญได้ปกติฮะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยต้นนี้เขียวปีแล้วเนี่ยเราดูผิวของเขาเนี่ยกำลังแตกเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังกินอาหารเต็มที่นะแล้วอย่างที่ผมบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยฝนมันเพิ่งตกเพื่อนๆดูฮะใบนี่เขียวแบบโอ้โหนะฮะแล้วผิวนี่คือกำลังกินพูดง่ายครับต้นไม้เนี่ยมันเพิ่งได้น้ำฝนมาเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะของต้นไม้ที่เขาเรียกว่าได้น้ำฝนนะครับเพื่อนๆแล้วซึ่งเดี๋ยววันนี้ไอ้ต้นเนี้ย step ต่อไปที่ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะคลุมมะพร้าวสับกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นก่อนหน้านี้ครับแล้ววันนี้เพียงแต่ว่ามะพร้าวสับที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็ได้ทำแช่น้ำมาคืนหนึ่งแหละครับเนี่ยอืมแล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาคลุมมะพร้าวสับเพียงแต่ว่าในไหนไอ้ต้นเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรได้โอกาสดีครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดแต่งรากนิดนึงครับแล้วก็คลุมมะพร้าวสับนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ต้นไม้ถ้ามันมีมีมะพร้าวสับคลุมเนี่ยครับโอ้โหเป็นขี้โคลนเลยครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมอันนี้ดินที่ผมใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นใบก้ามปูเลยนะครับพอมันใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันก็แทบย่อยสลายกลายเป็นเป็นดินปกติเหมือนดินดินทั่วไปนี่แหละครับใบก้ามปูนะครับ ว่าเหมือนกับ เหมือนเพราะฉะนั้นเหมือนแบบหลายๆคลิปที่ผมทำเนี่ยต้นไม้เนี่ยถึงเวลาก็เปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะเพื่อให้ไม้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพื่อนๆ โอเคเนี่ยครับผมก็แต่งรากไปปกตินะครับ แล้วหลังจากนี้ผมก็จะล้างแผลปกติตามสเต็ปที่ผมทำทุกหลายๆคลิปนะครับผมก็จะล้างน้ำยางปกตินะครับล้างจนน้ำยางให้แห้งเราก็ทาด้วยกาวร้อนนะครับปิดแผลให้แห้งนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เนี่ยครับ คลุมด้วยมะพร้าวสับกลับไปปกตินะครับ ผมก็คัดรากไปได้ระดับหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลองฉีดน้ำให้เพื่อนดูนะครับว่าแบบเออเนี่ยผมจะฉีดโคลนที่มันเลอะเนี่ยมันโอ้โหแบบสุดๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้โคลนพอมันเลอะเนี่ยครับเพื่อนๆแล้วพอมันอยู่ได้นานเนี่ยมันไอ้ต้นนี้มันเลอะมาประมาณสองวันแล้วผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้ทำการฉีดไม่ได้ทำการล้าง มันค่อนข้างเกิดกลางเลยนะพูดง่ายขนาดน้ำฉีดยังฉีดไม่ค่อยออกเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เดี๋ยวผมล้างให้เพื่อนๆดูคร่าวๆไปก่อน ผมก็ล้างมันออกจนหมดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเหมือนแบบประโยชน์ของมะพร้าวสับและการใช้มะพร้าวสับคลุมหน้าดินต้นชวนชมของเพื่อนๆนะครับ ผมว่ามะพร้าวสับประโยชน์มันเยอะหลายอย่างนะครับอันดับแรกๆแน่ๆนี่ก็คือป้องกันดินที่มันกระเด็นขึ้นมาเป็นต้นไม้หรือแม้กระทั่งว่าดินกระเด็นไปข้างนอกกระถางนะครับอีกอย่างก็ควบคุมความชื้นของต้นไม้นะครับ เพราะอย่างเช่นหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยครับ เพราะว่าแดดมันจัดมันไม่มีฝนนะครับ ดินมันก็จะแห้งๆนะครับอย่างมะพร้าวสับเนี่ยมันก็ควบคุมความชื้นได้นะครับพูดง่ายๆมันก็กักเก็บน้ำให้ต้นไม้ได้นะครับนี่ผมก็ล้างไปได้ระดับหนึ่งแล้ว จริงๆไอ้ต้นเนี้ย ผมสองจิตสองใจยังไงรู้ไหมฮะเพื่อนๆ ผมสองจิตสองใจว่า ผมอาจจะทำการถอนเลยก็ได้ครับเพื่อมาทำการ คัดรากอีกทีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยมันมีดอกเห็นไหมฮะเนี่ยผมก็เลยอยากจะดูดอกมันบานก่อนนะต้นนี้ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาเด็กๆเขาไม่เคยมีดอกนะเนี่ยเพียงแต่ว่ารอบเนี้ยดอกเขาเริ่มมาเนี่ยตีมาหลายช่อแล้วเนี่ยผมก็เลยว่าต้นนี้ผมว่าจะเก็บดูดอกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆอืม โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาคุมมะพร้าวสับให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมทำชวนชมผมชอบล้างลวดนะครับ พูดง่ายคุมฟอร์มคุมต้นไม้ให้ฟอร์มมันสวยๆนะ แล้วนี่เลยครับมะพร้าวสับที่ผมพูดถึงครับเนี่ย อันนี้ผมก็ไปแช่น้ำมาเมื่อคืนนึงเมื่อคืนเมื่อคืนผมไปแช่มาครับผมก็เลยว่าวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับ ซึ่งมะพร้าวสับเนี่ยเวลาเราแช่น้ำเนี่ยครับน้ำมันจะสีออกแบบส้มๆเหลืองๆแดงๆเลยนะครับ ผมว่า ประโยชน์ดีๆบางอย่างครับถ้ามันเราไม่เสียเวลามากหรือแบบถ้าเราไม่ได้วุ่นวายมากอะ อะไรที่มันทำก็ทำไปเลยครับผมว่ามันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะมัน ยอมเสียเวลาหน่อยครับผมว่ามันมันไม่เสียหายแล้วครับเพียงแต่ว่าบางคนบางท่านหรือแบบบางส่วนที่เขาออกมาพูดว่าของเขาก็ไม่เคยทำเพราะผมมองว่าอันนั้นน่ะต้นไม้ของเขาเยอะครับมันก็เลยเสียเวลา ถ้าถามผมนะผมว่าต้นไม้มันก็เจริญได้ปกตินั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเออ สิ่งที่มันข้อมูลดีๆพวกนี้ผมว่าถ้าทำได้ก็ทำไปเลยครับไม่เป็นอะไรหรอกครับ โอเคครับยังไม่ต้องโชว์รากครับผมเพราะว่ารากมันเส้นมันยังเล็กอยู่ครับผมชอบพูดไปในหลายๆคลิปนะครับ รากชวนชมเวลาถ้ามันเล็กมากๆเนี่ยเวลาถ้ามันโดนแดดไปนานๆมันจะไหม้นะมันจะทำให้รากเน่าได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ผมก็จะจบประมาณเท่านี้ครับซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังว่าประโยชน์ของมะพร้าวสับมันมีอะไรบ้างนะครับแน่ๆก็คือการคลุมหน้าดินนะครับเพื่อไม่ให้ขี้โคลนหรือดินที่มันอยู่ในในดินเนี่ยครับมันกระเด็นขึ้นมาต้นไม้หรือว่ากระเด็นออกไปนอกกระถางนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าประโยชน์ของมะพร้าวสับก็คือการกักเก็บความชื้นของต้นไม้นะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิให้ต้นไม้นะครับว่าแบบเออช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าร้อนเนี่ยครับต้นไม้มันยังจะได้มีความชุ่มชื้นอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ของผมก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆว่าคลิปนี้ดีนะครับเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็นำเหมือนแบบเนื้อหาสาระที่แบบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเออประโยชน์ของมะพร้าวสับมันดีนะเพียงแต่ว่าวิธีการใช้ครับอย่างที่บางสวนหรือว่าบางคนเขาก็เอาไปแช่น้ำบางคนก็ไม่ต้องใช้ก็ใช้ไปเลยนะอันนี้มันก็แล้วแต่วิจารณญาณที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันผมว่าถ้าแบบเราไม่ได้วุ่นวายไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายก็ลองลองใช้ดูก็ลองทำทำดูนะครับ สุดท้ายก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับสุดท้ายผมว่านะ ทำยังไงก็ได้ครับเลี้ยงต้นไม้ทำเลี้ยงให้มันสนุกนะครับอย่าไปเครียดมากนะครับ ผมเห็นสองแบบสองฝั่งที่เขามาพูดคุยกันเหมือนแบบไม่ยอมลดให้กันเนี่ยผมว่าเหมือนแบบบางทีมันก็เหมือนแบบคุยเรื่องกันเดียวนะครับแต่ว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรต่างคนก็ต่างแบบบางคนก็บอกฉันไม่เคยใช้เลยมันก็ดีบางคนก็บอกว่าใช้ไปเถอะ ผมว่าประโยชน์มะพร้าวสับมันดีนะครับเพื่อนๆในการคลุมหน้าดินนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะแช่หรือไม่แช่อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมว่า ถ้ามันไม่ได้เสียเวลามากมายหรือถ้าเราไม่ได้วุ่นวายถ้าแช่ได้ก็แช่นะครับ ผมว่ามันก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ ว่าเพราะว่ามันไม่ได้พูดลอยๆผมว่ามันก็มีบทความมีในเชิงวิชาการนะครับว่ามันมีสารแทนนินนะครับเพราะว่ามันมีความเป็นกรดนะครับมันก็มีความเค็มนะครับ ซึ่งถ้าถามผมมันก็อาจ ไม่มากหรือน้อยมันอาจจะทำให้ต้นไม้มีผลกระทบได้นะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่า ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างของการเลี้ยงชวนชมนะครับบางคนบางสวนเก่งอะไรเงี้ยผมว่าเพราะฉะนั้นไอสารแทนนินพวกเนี้ย มันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ได้ ว่าสุดท้ายแล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะจบประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ เพื่อที่ผมจะหาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรมานำเสนอเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ